Next.
Next.
อ่า <coughs> พี่ก้องนะคะ พ่อ คิดถึงพ่อมาก อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่วันออกไปใช่ไหมก็แบบ มัน มันก็เหงาอะแหละ เพราะแบบปกติตื่นเช้าเงี้ยจะเห็นคนออกมาพร้อมทรงผมที่เซ็ตมาอย่างดีออกมาอาบน้ำช้ากว่าทุกคน แต่ออกมาเป๊ะนึกว่าจะไปเดินแบบ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ดมรักแร้อย่างเงี้ย คิดถึงนะเว้ย
ดมรักแร้
เพราะแบบ
บ้านนี้มันประหลาดพิสดารมีสวนให้มีดมรักแร้
<laughs> ไม่ใช่เพราะแบบพี่ก้องอ่ะใช้กลิ่นโคโลนเหมือนพ่อเนสไง
อืม
เนสพอพี่ก้องยกรักแร้มาครั้งหนึ่งเนสโอ้โหเนสก็เลยเรียกพี่ว่าพี่ก้องว่าพ่อ แล้วพี่ก้องเป็น เป็นคนที่แบบ
<laughs> เดี๋ยวนะ
น่ารักมาก
ขอถามหน่อย
คะ
โคโลนเนี่ยเขาใส่จักรแล้เหรอ
ค่ะ
บ้ามันก็ต้องมีจักรแล้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของการแบบว่าพวกแบบ
โรออน
กำจัดกลิ่นเป็นโรออนเป็นอะไรเนาะโคโลนมัน
เอาเขาเรียกว่าโคโลนไม่ใช่เหรอคะ
เรียกโรออน
โรออน
เออนั่นแหละได้พูดผิด <laughs> เอาก็โคโลน
โคโลนก็จะเหมือนน้ำหอม
โคโลนก็จะเป็นน้ำหอมอย่างหนึ่งแต่ว่า
อ๋อเออโลออนค่ะ
มันจะเป็นแบบสีใสๆแล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะโลออน
เออเออ
ใช่ค่ะ <coughs> แล้วก็ตั้งเจอเจอเจอครั้งแรกอะแหละอยู่อักษราแล้วก็ในบ้านเล็กก็เป็นหนึ่งในผู้ชายที่สนิทด้วยแล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องการร้องเพลงตั้งแต่บ้านเล็กแล้วมีอะไรเนี่ยก็จะคุยกับพี่ก้องตลอดจนมาถึงบ้านใหญ่เราก็สนิทกันสนิทกันจริงๆแหละก็เป็นพ่อลูกกันอะเนาะมีอะไรก็ปรึกษาพ่อตลอดอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก่อนที่พ่อจะออกอะแหละมีเรื่องไม่สบายใจก็แบบคุยกันพ่อก็เป็นที่ปรึกษาให้ดีมากแล้วก็พ่อเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะเป็นคนแก่ที่เป็นคนแก่ที่แบบดูเด็กมากเพราะว่าพ่อเตี้ยด้วยแหละ <laughs> มันดูน่ารักมันน่าเข้าใกล้ไงตัวพ่อจะหอมพ่อจะเป็นคนสะอาดเป็นผู้ชายที่สะอาดมากน่าเข้าใกล้มากแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันอยู่ในบ้านเนี่ยจะทำให้ทุกคนมีความสุขเวลาจะชอบนั่งดูเวลาที่พ่อทะเลาะกับเอ้ยไม่ใช่ดิประชันอ่าอาคมกับพี่เคอย่างเงี้ย
ฉันอาคม
คุยกันสนุกสนานเนี้ยทำให้น้องๆเขามีความสุขมากบ้านจะแบบไม่เงียบเลยแต่พอพ่อออกไปก็พี่เคก็ไม่มีคนประชันด้วยใช่ไหมล่ะสืบสืบต่อมาเป็นพี่ซันน่ะแหละเออเดี๋ยวพี่ซันค่อยไปพูดนะก็ตอนนี้คงจะหล่อแหละที่บ่นๆว่าสิวขึ้นใช่ไหมออกไปบ้านก็ได้รักษาเต็มที่หล่อรู้นะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ชัวร์แน่เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวขอนแก่นจะพาไปหาอะไรที่ต้องการจะไปโอเคนะเดี๋ยวเจอกันครับต่อไป
เป็นหมอผี
<coughs> ใบหมอน ใบหมอนพี่คิดถึงใบหมอนมาก อ่าใบหมอนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ วีคที่ใบหมอนออกอ่ะ อืมอยู่ไม่เป็นสุขเลย ก็คือ วันที่กลับมาตั้งแต่วันประกาศเราอะตั้งแต่อยู่บนรถอะคือแบบ โคตรเมอ เพราะว่าแบบพี่ รู้จักสนิทกับใบหมอนแต่ขอนแก่นใช่ไหม เราแล้วเราก็สนิทกันมาตลอดเลยอะมีอะไรก็คุยกัน แล้วเราก็เป็นคนอีสานเราเป็นเราเป็นสองคนในบ้านที่พูดอีสานกันได้สองคน แล้วพี่จะสื่อสารกับใบหมอนด้วยภาษาอีสานตลอด ล่าสุดที่เราทิ้งไว้ก็เพลงสร้างอะละใช่ไหม ออกไปแล้วก็ไป beatbox ให้พี่ร้องเองนะ ตอนนี้ยิ่งคิดถึงเว้ย มีคนพูดใต้มาพี่สวนอีสานไปเขาก็ไม่รู้เรื่องอะแต่ถ้าตอนนี้ใบหมอนอยู่ก็คงจะพูดกับพี่ได้ตลอด ใบหมอนก็เป็นคนที่เก่ง พี่เห็นตั้งแต่อยู่ขอนแก่นพี่ก็รู้แล้วว่าใบหมอนต้องเข้าแน่นอนมาถึงบ้านเล็กพี่ก็รู้ว่าใบหมอนต้องได้เข้าบ้านใหญ่เพราะแบบเสียงเขาเพราะมีความสามารถเป็นเป็นเด็กที่ร้องเพลงเก่งมากขนาดไม่ได้ร้องเพลงเอ้ยไม่ขนาดไม่ได้เรียนร้องเพลงมาแล้วแบบคิดดูถ้าใบหมอนอยู่ถึงวีคลึกๆอย่างเงี้ย ทุกโชว์อ่ะ พี่แบบ อยากดูมากยิ่ง strong stronger เนี่ย จำได้ไหมที่พี่บอกว่าพอใบหมอนได้โจทย์เพลงเนี้ย พี่พูดกับหมอนตลอดเลยว่าแบบ เป็นหมอนมากคือพี่พูดตลอดเลยหมอนคงจำได้ว่าพี่แบบเวลาหมอนซ้อมพี่จะรอฟังพี่จะรอดูไม่ว่าหมอนจะยังร้องไม่ได้พี่ก็จะขอให้หมอนร้องให้ฟังเพราะพี่ชอบมากก็คือหมอนหมอนร้องเก่งมาก แล้วก็หมอนเป็นคนที่ เออสนุกสนานแหละแต่แบบมีบางครั้งที่แบบก็อาจจะแบบ มีมุม เครียดของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรเครียดแหละคงจะมีความสุขดีเนาะออกไปตอนนี้ผม แคทพี่ว่าผมไม่ยาวอ่ะ พี่ว่าหมอนยังไว้ผมสั้นอยู่แน่ๆเลย ความรู้สึกพี่นะ
ไม่รู้ บอกว่าอยากไว้ผมยาวไง
อ๋อ เออว่ะเออใช่นั่นแหละเดี๋ยวเจอกัน คิดถึงไหมหมอนนะ เราจะไปร้องเพลงด้วยกันโอเค
โอเค
ต่อไป
โอเค
V
มีเจ็ด
วี หก ไอ พี เค
ไอ้ด้วยนะ
เฮ้ยคิดถึงว่า <coughs> ก็ ไม่รู้ดิ เงียบมากเลยยังเคยบอกว่าถ้าพี่เคออกไปอ่ะ บ้านเงียบมากแน่ แล้วมันก็เงียบอยู่ช่วงที่นั่นแหละที่ผ่านมาตอนนี้เราก็เริ่มมีสีสันกันแล้วแหละเรารับบทเรียนมาจากพี่เคเราก็ฝึกฝึกกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ พี่เคเป็น เป็นอะไรที่แบบ มันมีครบทุกอย่างว่ะ แบบ พี่เคเป็นคนที่เนทอยากอยู่ใกล้เพราะว่าเป็นคนที่เป็นเป็นเหมือนเพื่อนเนทเลยอะคนนึงอะที่เนทสนิทมากๆอะ คำพูดคำจาอย่างเงี้ยการทำหน้าตาชอบดึงหัวชอบมา อะไรกับเนทอย่างเงี้ยเหมือนมากแล้วพี่เคก็เป็นพี่ที่เนทแบบรักรักมากจริงๆเหมือนรู้จักกันมาแต่ก่อนอะแต่ก็ แต่ก็ไม่เคยรู้จักเลยเนาะก็เพิ่งมารู้จักที่นี่แล้วก็รักมากด้วยพี่เคเป็นคนที่มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ขัน เป็นชั่วเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนเรียกน้ำตาได้ตลอดอยู่ในคนเดียวกันอะมันแปลกไหมล่ะเกิดมามันมีได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็ <coughs> พอพอไม่อยู่ก็บ้านเงียบแล้วก็คิดถึงไม่มีคนมากดซิลเซียนให้ เออไม่มีคนมาแบบ แจกที่มาร์กหน้าให้ใช่ไหมไม่มีคนมาแซวนู่นแซวนี่พูด ติดเรทนู่นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยเออก็คิดถึงมากตอนนี้ก็คงจะ แน่ รักษาผิวหน้าอย่างดีเลยออกไปแล้ว หน้าไม่โทรมอะเนาะเจอกันคงหน้าใสกิ้ง แล้วก็ยังไงขอให้พี่เคดูแลสุขภาพร่างกายด้วย เออแต่ก็ผิวพรรณดีแล้วแหละเนาะ เหลือแต่สีผิวแหละ พัฒนาอีกหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรคิดถึงพี่เคเจอกันค่ะ ต่อไป พี่บอมเบย์ หืมใช่พี่บอมเบย์ พี่บอมเบย์นี่ก็จำได้อยู่นะถึงแม้ว่า จะจะออกไป ไปวีคแรกแต่ก็จำได้ตั้งแต่อยู่บ้านเล็กแหละพี่บอมเบย์เป็นคนนิสัยดีเป็นคนที่มีน้ำใจให้กับทุกคนเวลาเช็คคีย์มาอย่างเงี้ยจำไม่ได้ยังไม่ได้ backing track ก็สามารถเล่นเปียโนให้น้องๆได้ฝึกร้องเพลงได้นะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้สนิทกันเท่าไหร่แต่ก็ได้รับน้ำใจจากพี่บอมเบย์หลายครั้ง แล้วก็พี่บอมเบย์เออพี่บอมเบย์เป็นคนที่เก่งร้องเพลงเก่งเต้นก็เก่ง แสดงก็เก่ง หน้าตาก็น่ารักด้วยเป็นผู้ชายที่ เป็นผู้ชายที่น่าอิจฉาใครได้เป็นแฟนอะเพราะแบบมีครบทุกอย่างโรแมนติกนู่นนี่นั่นร้องเพลงก็เพราะอุ้ยน่าอิจฉาเนาะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเออ แล้วก็ตอนนี้ ก็คงจะหล่อเหลาแล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันอย่าอย่าเพิ่งลืมกันนะถ้าเจอกันออกไปบ้านก็เราเราก็ทักทายคุยกันเหมือนเดิมนะคะคิดถึงพ่อบอมเบย์ค่ะ ต่อไป บาร่า บาร่านะ บาร่าก็ ออกไปไม่มีใครกวนหรอ ชอบตีใช่ไหมผู้หญิงอ่ะ เออออกไปเจอกัน บาร่าเป็นคนที่จำได้เลยเห็นอยู่อักษรา เป็นผู้ชายที่น่ากลัวนะเว้ย
น่ากลัวนะเว้ย
ไม่รู้จักอ่ะ แต่ยิ้มได้ตลอดเวลา <laughs> ไปก็เจอยิ้มยิ้มให้แล้วก็ เป็นอะไรของมันหรือเปล่าก็ไปรู้ว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยอัธยาศัยดีไงเออก็รู้แล้ว บาร่าก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะตั้งแต่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะ มาวิกอ่ะเห็นเห็นเธอคือใครอ่ะแบบ เกิดอลังการงานสร้าง พระเอกสุดๆหล่อบาร่ามีครบนะเน็ตว่า acting ก็ดีร้องเพลงก็เพราะเต้นเป็นแล้วอยู่เนี้ยเต้นเป็นแล้ว หุ่นก็กำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหมได้หน้าโอ้โหครบห้าอย่างแล้วเปเวอร์
เป๊ะเวอร์ครับ
แล้วก็ นิสัยกันมีคนนิสัยดี ใช่ไหมน้องแคท
อีวะ
ไม่งั้นไม่มีใครเขาอยากอยู่ใกล้หรอกถ้าเป็นคนนิสัยอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นผู้ชายที่แบบดูแลผู้หญิงได้อย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันน่ารักตรงนี้แหละบาร่าก็เก็บอันนี้ไว้
ติดคออ่ะ
<laughs> แล้วก็คิดถึงบาร่านะออกไปเดี๋ยวเรา ไปตีกันต่อ ต่อไปพี่ซันนี่ <coughs> คิดถึงพี่ซันนี่นะคะ พี่ซันเป็นคนแรก ที่เนทระบายความในใจ วีคที่ป้าออกอะ ที่ในช่วงนั้นน่ะเนทแบบ สุดๆจำได้ไหมวันอาทิตย์อะ ที่เนทลงมานั่งข้างล่างแล้วพี่ซันก็บอกถามว่าเป็นไรแล้วก็ถามมีอะไร ถ้าพี่ช่วยได้ถ้าพี่ฟังแล้วเนทสบายใจถ้าเนทบอกแล้วเนทสบายใจเนทบอกพี่ได้ ตอนนี้ก็คุยกับพี่ซัน ทำให้เนทแบบรู้สึกโล่งมาก ขอบคุณพี่ซันมากที่ วันนั้นอะทำให้เนทสบายใจแล้วก็ไม่คิดอะไรมากแล้ว พี่ซันเป็นพี่ที่น่ารักค่ะดูแลน้อง แล้วก็เป็นคนที่เนทชื่นชมตั้งแต่ อ่า ประกวดภาคเหนือแล้วนะเนทกับพ่อเชียร์พี่ซันตั้งแต่อยู่ในทีวีแล้ว พ่อเนทเชียร์มากเลยด้วยพ่อเนทชอบพี่ซันมากว่าเป็นคนที่แบบ กล้าแสดงออกแล้วมีเอกลักษณ์มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มีคนที่มีความมั่นใจสูงมาก ก็จริงๆเลยเนาะ ตั้งแต่อยู่อักษราแล้ว เจ๋งมากเห็นครั้งนั้นแบบเออ <laughs> ยังไม่พอบ้านเล็กก็มาอีกเออ <laughs> แต่ก็ด
ยังไม่พีอ
แต่ก็ดียิ่งพี่ซันได้มีโอกาสได้เข้าบ้านใหญ่แล้วแบบโชว์ทุกโชว์ที่พี่ซันทำอ่ะ มันก็เจ๋งทุกโชว์เลยอ่ะ เนชอบดูพี่ซันโชว์พอแบบทุกครั้ง พี่ซันจะมีเซอร์ไพรส์ให้คนดูแล้วก็ ทุกเพลงที่พี่ซันร้องอ่ะมันเป็นมันเป็นตัวพี่ซันมันไม่ใช่ จนบางบางครั้งอ่ะลืมต้นฉบับไปเลยว่าเขาร้องไงเพราะพี่ซันทำให้เพลงนั้นเป็นของพี่ซัน เออนั่นแหละมันเจ๋งมัน แล้วเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินเออศิลปินก็คือพี่ซันน่ะแหละเออเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เจ๋งมากแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักได้มาเจอพี่ซัน ไงก็ขอให้พี่ซันดูแลสุขภาพเสียง ตอนนี้จะคงโอเคแล้วก็ก็เป็นเสียงที่สาม ก็อยากเห็นพี่ซันในฉบับหน้าเรียบเนียนไร้อุกกาบาตอะไรเงี้ย
เลยกลาง
ก็คง ไม่พี่ซันเป็นคนหน้าเป็นคนพี่ซันเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วอย่างที่เนทบอกว่าตอนเวลาพี่ซันยิ้มอ่ะพี่ซันยิ้มสวยใช่ไหม แค่พี่ซันไม่มีอันพวกนี้อ่าไม่ไม่มีอันเนี้ยโอ้โหเป๊ะเป๊ะแล้วเพราะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผุดมาแล้วเหลือแต่รอยเก่าแค่ไปรักษาแป๊บเดียวก็หายหล่อแน่เดี๋ยวเนทจะออกไปรอดูความหล่อนะคะเจอกัน ต่อไปสุดท้ายป้าโอปอ โอ้ยป้าคิดถึงอีป้ามาก อ่า เป็นบุคคลที่ เออให้คำปรึกษาน้องๆแล้วก็เป็นคนที่รับฟังคำปรึกษาจากพวกน้องๆผู้หญิง ตอนป้าออกไปก็ช็อกไม่มีใครให้เมาส์มอยไม่มีใครให้แบบให้เอ่อถามปัญหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ช่วงที่ ช่วงที่รู้จักเพิ่งมาสนิทป้าก็ ประมาณ บ้านเล็กวีคสุดท้ายอ่ะเพิ่งมาสนิทกันก็รู้ว่าป้าเป็นคนที่แบบ น่ารักมากเป็นคนที่อารมณ์ขันใครอยู่ด้วยก็มีความสุข แล้วเป็นคนที่แบบ เยอะท่าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการหัวเราะหรือการเต้น feel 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 ป้าดีตลอดเวลาร้องเพลงก็เป็นคนที่มีพลังสูงเอ้ยพลังเยอะ เป็นคนตัวเล็กที่พลังเสียงเยอะมากเห็นแต่อักษราแหละโอ้โหตัวเล็กเสียงเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่ง ป้าการแสดงก็ดีเต้นก็เก่งร้องเพลงก็เพราะสวยก็สวย นั่นแหละเนาะมิน่าล่ะ อิจฉาว่ะ ไปนะ ต้องพาเราไป คุยสักหน่อย <laughs> เพราะตั้งแต่เรารู้นะป้า เราแบบอิจฉาเธอมากเรา กรี๊ดแปดตลบอะจำได้ไหมอยู่บ้านเล็กอะ เฮ้ยอะไรอะ ป้า
อันนี้ดูเป็นความแค้นส่วนตัว
ไม่ใช่อะอยากเจอมากตอนนี้มีอะไรเราอยากคุยกันตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ป้าออกไปอะ วี ที อาร์ ป้าบอกว่ามีเรื่องจะคุยใช่ไหมตอนนี้มันคันปากมาก อยากคุยหลายเรื่องมากคิดถึงป้าตอนนี้คงจะเสียงใสแล้วหน้าก็สวยเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ พวกรอยตีนกาอย่างเงี้ยก็คงไม่มีแล้วในบ้านอ่าแล้วพักผ่อนน้อยอย่างนี้ก็คงจะมีมาบ้างแต่ตอนนี้ก็คงสวยแล้วไงก็ขอให้ป้าดูแลสุขภาพต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะ เราพูดกันไปแล้วนะ เราต้องพาไปนะ